สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแล้วก็พูดถึงเนื้อเพลงของเพลง DARARI ของวง TREASURE ให้ได้ฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะให้ทุกคนได้ลองฟังเพลง DARARI แบบคร่าวๆก่อนนะคะ
따라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 따라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
จากที่ได้ฟังไปนะคะ ก็เป็นเพลงที่มีทำนองฟังสบายๆ ติดหูตรงท่อนฮุกใช่ไหมล่ะคะ แล้วสงสัยกันไหมคะว่าเพลงนี้มันมีความหมายว่าอะไร ลองไปฟังแล้วก็แปลกันทีละท่อนเลยนะคะ สำหรับท่อนแรกหรือก็คือท่อนฮุกของเพลงนะคะ ร้องว่า ดาราราดาราราลี 널 보고 있음 음악이 babe แปลว่าตอนมองคุณหรือเห็นคุณเนี่ย มันก็ออกมาเป็นเสียงเพลงดาราลี หรือก็คือเหมือนพอเห็นเธอแล้ว ก็ร้องออกมาหรือฮัมออกมาเป็นคำว่าดาราลีค่ะ 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah แปลว่านี่เป็นท่วงทำนองสำหรับคุณ 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it แปลว่า เพราะคุณเป็นแรงบันดาลใจของทำนองนี้ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีๆนะ ตรงท่อนนี้คำว่า muse ในทางวงการศิลปะหรือวงการแฟชั่นนั้น มีความหมายว่าแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า muse ในประโยคนี้เขาจึงเปรียบเทียบว่า เธอเป็นแรงบันดาลใจของผมในการแต่งเพลงนี้ค่ะ ในท่อนต่อไปจะเป็นท่อนแรปของเพลงค่ะ
Baby 네 덕분에 쏟아지는 아이디어 가뭄에 비 오듯 네가 내게 있어 pressure
조금 서툰 내 표현
너를 빌려 give you love 모두 널 향해 일러 oh, oh.
따뜻함을 느껴 네 옆에서 난 호빵 같은 따끈한 사랑이 찾아왔어.
Excuse me, miss, I LOVE YOU.
โดยเราจะเริ่มกันที่ท่อน Baby 네 덕분에 쏟아지는 아이디어 แปลว่า เป็นเพราะคุณที่ทำให้ไอเดียของผมพรั่งพรูออกมา ตรงท่อนนี้ก็มีความคล้ายกับตรงท่อนที่เทียบว่าอีกฝ่ายเป็นมิวจือค่ะ เพราะเขาบอกว่าเป็นเพราะคุณผมเลยมีไอเดียที่จะแต่งหรือจะทำเพลงนี้เยอะเลย 가뭄에 비 오듯 네가 내가 있어 pressure แปลว่า คุณเป็นเหมือนฝนที่ตกตอนหน้าแล้ง ผมมีคุณเป็นแรงผลักดันของผม 조금 서툰 내 표현 แปลว่า การแสดงออกที่ดูเงอะงะของผม 노래를 빌려 I give you love ขอยืมเพลงนี้บอกรักคุณ 모두 널 향해 흘러 ให้ทุกอย่างส่งตรงไปหาคุณ 따뜻함을 느껴 네 옆에서 난 호빵 같은 따끈한 사랑이 찾아왔어 แปลว่า ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นตอนอยู่ข้างๆคุณ ความรักอันอบอุ่นเหมือนโฮปังได้มาหาผมแล้ว ตรงท่อนนี้โฮปังก็คือซาลาเปาของเกาหลีค่ะ ที่ข้างในจะมีไส้ต่างๆ เช่น ไส้ถั่วแดง ผัก เนื้อหมู เนื้อวัว มันหวาน ฟักทอง เป็นต้นค่ะ โดยตรงนี้เขาเปรียบเทียบความอุ่นร้อนของโฮปังในช่วงหน้าหนาว เหมือนกับความอบอุ่น แล้วก็ความสบายใจตอนที่ได้อยู่กับอีกฝ่ายค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือการจำกัดความความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับความรักในเนื้อเพลงนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ชอบความหมายของแต่ละท่อนนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถไปลองฟังเพลง DARARI แบบเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube ของ TREASURE หรือช่องทางการฟังเพลงต่างๆ เช่น Spotify หรือ Apple Music ได้นะคะ เพราะท่อนอื่นๆก็มีความหมายที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ 감사합니다.